คลิปนี้เปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์เรื่อง Van Helsing หากจะพูดถึงหนังสัตว์ประหลาด ปีศาจ และมอนสเตอร์ ภาพยนตร์เรื่อง Van Helsing จะต้องเป็นหนึ่งในหนังตัวเลือกเรื่องแรกๆของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ แม้มันจะออกฉายมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วก็ตาม แต่เนื่องด้วยความสนุกของมัน ก็ส่งผลทำให้มันกลายเป็นหนังที่ทางเราหยิบขึ้นมาดูอีกเรื่อยๆ ในรายการ Horror Characters ตอนสุดท้ายนี้ เราจะพาทุกคนมาพบกับเหล่าตัวละครสยอง บุรุษผู้ทำหน้าที่เป็นอัศวินและมือซ้ายของพระเจ้า และเหล่าปีศาจที่เขาต้องกำจัดให้สิ้นซาก กับ Van Helsing นักล่าล้างเผ่าพันธุ์ปีศาจ เรื่องราวเริ่มขึ้นณทรานซิลเวเนีย ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอกเตอร์วิกเตอร์ แฟรงเกนสไตน์ นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง ได้ทำการสร้างอสูรกายตนหนึ่งขึ้นมาได้สำเร็จ เป็นอสูรร้ายที่เขาคืนชีพมาด้วยพลังงานไฟฟ้า แต่ในระหว่างนั้น เจ้านายที่คอยบงการวิกเตอร์ให้สร้างอสูรกายตัวนี้ ก็ได้เผยความลับออกมา วิกเตอร์ไม่ยอมทำตามคำสั่งนั้นเป็นอันขาด เขาจึงถูกสังหาร และอสูรกายของแฟรงเกนสไตน์มันก็ได้แอบหลบหนีไปพร้อมกับร่างของผู้ที่สร้างมันขึ้นมา แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็โดนชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์และโดนไฟเผาตายใต้กองไฟอยู่ดี หนึ่งปีต่อมาณกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส Van Helsing นักล่าปีศาจผู้สูญเสียความทรงจำผู้โด่งดัง ได้กำลังไล่ล่าและต่อสู้อยู่กับดอกเตอร์แจ็คเคิลแอนด์มิสเตอร์ไฮ ปีศาจที่ได้กลายร่างจากนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องอีกราย และได้ฆ่าผู้คนไปมากมาย ก่อนที่เขาจะสังหารมันลงได้ และเขาก็ได้กลับมารับภารกิจต่อไปที่นครวาติกันจากพระคาร์ดินัล ซึ่งภารกิจพิชิตสัตว์ประหลาดครั้งต่อไปนั้น Van Helsing จะต้องเดินทางไปยังทางเหนือของโรมาเนีย ดินแดนต้องคำสาป ถิ่นที่อสูรแห่งราตรีกาลออกอาละวาด เมืองอาถรรพ์ที่อยู่ภายใต้อำนาจของเคานต์แดร็กคูล่า Van Helsing จึงต้องยอมจำใจเดินทางไกลเพื่อไปปราบอสูรกายในตำนานตนนี้ ร่วมกับคาร์ล หนึ่งในพระของวาติกันที่มีหัวสร้างสรรค์ด้านการผลิตอาวุธ ทั้งคู่เดินทางไปถึงยังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในทรานซิลเวเนีย พร้อมกับได้รับการต้อนรับเป็นครั้งแรกจากสามชายาของแดร็กคูล่าที่ออกมาล่าในวันนั้นพอดี Van Helsing สามารถฆ่าหนึ่งในแวมไพร์สาวได้ และพวกมันก็ได้ถอยร่นกลับไป เขาเอาชนะมันมาได้ด้วยความร่วมมือของแอนนาวาเลเรียส หญิงงามคนสุดท้ายของตระกูลวาเลเรียส ตระกูลที่สาบานกับพระเจ้าไว้ว่าพวกเขาจะไม่มีวันยอมขึ้นสวรรค์เป็นอันขาด หากไม่ได้สังหารเจ้าแดร็กคูล่าให้ตายลงเสียก่อน ซึ่งตอนนี้ทั้งตระกูลก็เหลือเพียงแค่แอนนาแล้ว ในคืนนั้นพวกเขาถูกจู่โจมโดย werewolf ตนหนึ่ง ซึ่งมนุษย์หมาป่าตนนั้นก็คือวอลแคนวาเลเรียส พี่ชายของแอนนาที่โดนแดร็กคูล่าจับไปใช้งานบางอย่าง ทั้ง Van Helsing และแอนนาต่างพากันติดตามวอลแคนไปยังปราสาทของด็อกเตอร์วิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ที่นั่นพวกเขาได้ค้นพบว่าแดร็กคูล่านั้นต้องการที่จะใช้ตัวของวอลแคนที่มีเลือดของ werewolf ไหลเวียนอยู่ในร่าง เพื่อให้ชีวิตแก่เหล่าลูกๆของมัน แต่ทว่าพลังงานของวอลแคนนั้นมีไม่มากพอ ส่งผลให้เหล่าลูกๆของแดร็กคูล่านั้นเกิดมาอาละวาดได้ไม่นานก็ต้องตายลงไป และ Van Helsing ก็ได้เผชิญหน้ากับเขาแดร็กคูล่าเป็นครั้งแรก
Hello, Gabriel.
และมันก็ทำให้เขารู้ว่าเขากับตัวแดร็กคูล่านั้นเคยมีอดีตร่วมกันมาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อน ทั้ง Van Helsing และแอนนาต่างหนีรอดมาได้จากปราสาทของด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ สุดท้ายพวกเขาก็ได้พบกับอสุรกายที่หายสาบสูญ ปีศาจของแฟรงเกนสไตน์ มันได้ทำการต่อสู้กับแอนนาและ Van Helsing ก่อนที่มันจะบอกกับทั้งคู่ว่าถ้าแดร็กคูล่าได้ตัวมันไป มันจะถูกนำไปใช้ให้ชีวิตแก่เหล่าลูกๆของแดร็กคูล่า ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงจุดสิ้นสุดของมวลมนุษยชาติ แดร็กคูล่าได้ส่งทั้งชายาและ werewolf วอลแคนออกมาไล่ล่าปีศาจของแฟรงเกนสไตน์แต่ก็ไม่สำเร็จ หนึ่งในชายาของแดร็กคูล่าและวอลแคนนั้นถูกสังหารโดย Van Helsing แต่ทว่า Van Helsing นั้นดันโดนกัดและติดเชื้อของ werewolf ซึ่งมีเวลาอีกเพียงแค่สองคืนในการไล่ล่าแดร็กคูล่าก่อนที่ Van Helsing จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าอย่างเต็มตัว พวกมันได้จับตัวของแอนนาไป ทั้ง Van Helsing และคาร์ลจึงต้องเสียเวลาในการช่วยเหลือแอนนากลับมาจากเหล่าแวมไพร์นับร้อย และตอนนี้พวกมันก็ได้ตัวปีศาจของแฟรงเกนสไตน์ไปแล้ว พวกเขารออีกไม่ได้แล้ว เพราะในคืนนั้นพระจันทร์จะเต็มดวง คาร์ลจึงได้เปิดเผยเรื่องราวที่เขาตามสืบมาตลอดว่า แท้จริงแล้วเขาแดร็กคูล่านั้นเป็นลูกชายของมหาอัศวินวาเลเรียส ต้นตระกูลของแอนนา เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อแดร็กคูล่านั้นถูกฆ่าโดยมือซ้ายของพระเจ้า เขาจึงแลกวิญญาณกับซาตานเพื่อมีชีวิตอีกครั้ง แต่ทว่าเป็นชีวิตที่อยู่ได้โดยการดื่มเลือดผู้อื่น มหาอัศวินจึงได้ไปโรมเพื่อขอรับการอภัยโทษ และเกิดเป็นข้อตกลงว่าจะต้องฆ่าแดร็กคูล่าให้ได้ ตระกูลของพวกเขาถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ แต่ทว่ามหาอัศวินนั้นก็ฆ่าลูกตัวเองไม่ลง จึงได้จับมันขังไว้ยังปราสาทน้ำแข็งหลังประตูมิติให้กลับออกมาไม่ได้ ซาตานจึงให้ปีกแก่แดร็กคูล่า และประตูบานนั้นก็คือแผนที่ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางบ้านของแอนนา พวกเขาจึงได้ทำการเปิดประตูบานนั้น ทั้งสามได้เดินทางมาถึงยังปราสาทของแดร็กคูล่า อีกทั้งยังรู้ว่าแดร็กคูล่านั้นมียาที่สำหรับถอนพิษคำสาปของ werewolf ไว้อีกด้วย เพราะว่าสิ่งเดียวที่สามารถฆ่าแดร็กคูล่าได้นั้นมีเพียงแค่ werewolf แอนนาและคาร์ลแยกตัวออกไปเอายาถอนพิษ Van Helsing ได้ตรงไปเผชิญหน้ากับแดร็กคูล่าที่ตอนนี้มันสามารถให้ชีวิตแก่ลูกๆของมันด้วยพลังงานจากปีศาจของแฟรงเกนสไตน์ได้สำเร็จแล้ว Van Helsing จึงได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเพื่อต่อสู้กับแดร็กคูล่า เพราะว่าถ้ามันตายลูกของมันก็ตายด้วย แดร็กคูล่าเฉลยว่าแท้จริงแล้วเป็น Van Helsing นี่แหละที่เป็นคนสังหารมันเมื่อตอนยังเป็นมนุษย์และพยายามที่ชักชวนเข้ามาเป็นพวกมัน แต่ทว่า Van Helsing นั้นก็ไม่สนและได้สังหารแดร็กคูล่าลงได้สำเร็จ และแอนนาได้ตรงเข้าไปหา Van Helsing ในร่างของมนุษย์หมาป่าเพื่อเอายาถอนพิษไปฉีดใส่ให้โดยทันที เธอจึงไม่สามารถรอดพ้นจากกรงเล็บของเขาไปได้ สุดท้ายแอนนาจึงได้สิ้นใจตายด้วยน้ำมือของนักล่าปีศาจผู้นี้ที่ได้คืนร่างกายเป็นมนุษย์แล้ว ตอนนี้ปีศาจของแฟรงเกนสไตน์ได้รอดชีวิตและหลบหนีไป ตระกูลวาโลเรียสทั้งหมดก็ได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ Van Helsing และคาร์ลก็ได้เดินทางกลับไปยังกรุงโรมเพื่อรับภารกิจต่อไป และก่อนที่จะจากกันไป ผมก็ได้หยิบเอาเรื่องราวเหล่าตัวละครทั้งหมดในจักรวาล Van Helsing มาฝากกันครับ ย้ำว่าเฉพาะแค่ในจักรวาลหนัง Van Helsing ฉบับปี สองพันสี่ นะครับ โดรกิ เป็นมนุษย์ขนาดเล็กที่น่าสะพรึงกลัว มันเป็นสัตว์ประหลาดแคระและยังเป็นคนงานที่ภักดีของแดรคูล่า พวกมันมีความสามารถเชิงกล และสามารถทำงานร่วมกับกลไกและไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังร่วมมือกับอีกอร์เพื่อร่วมกันสร้างเครื่องมือสำหรับปีศาจของแฟรงเกนสไตน์เพื่อให้พลังงานและปลุกลูกๆของแดรคูล่า ตามที่เจ้าหญิงแอนนาพูด พวกโดรกินั้นมันเป็นพวกขยัน แต่ก็โหดเหี้ยมมาก ถึงแม้จะมีรูปร่างที่เล็ก แต่ก็มีความร้ายกาจอยู่มาก พวกมันซาดิสและชั่วร้าย อีกทั้งยังมีลักษณะที่น่ากลัว เช่นดวงตาขนาดมหึมา ผิวสีเทาและฟันที่แหลมคม ซึ่งซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากสีดำ และถ้าคนคนหนึ่งมีโอกาสฆ่ามัน คนคนนั้นก็ควรจะใช้โอกาสนั้นซะ ไม่งั้นพวกมันจะฆ่าคุณก่อนอย่างแน่นอน อีกอร์ เขาเป็นผู้รับใช้ของด็อกเตอร์วิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ แต่ชายหลังค่อมผู้นี้ไม่เคยชอบเจ้านายที่แสนใจดีของเขาเลย เพียงเพราะว่าวิกเตอร์นั้นจ่ายเขาไม่มากพอ และแดรคูล่านั้นก็สังเกตเห็นความโลภนั้น และมันก็เริ่มทรยศต่อนายเหนือหัวของตัวมันเอง เพียงเพราะว่าแดรคูล่านั้นเสนอที่จะจ่ายเงินให้มันมากกว่า และอีกอร์ก็ได้เห็นแดรคูล่าสังหารด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ต่อหน้าต่อตาของตนเอง ก่อนที่มันจะหนีออกไปใช้ชีวิตเป็นทาสและเริ่มแผนการชุบชีวิตให้แก่เหล่าลูกๆของแดรคูล่าอีกครั้ง สุดท้ายมันถูกสังหารโดยคาร์ลที่มันพยายามจะฆ่าเขา แต่ก็พลาดทำตัวเองตาย และตกลงไปยังหุบเหวลึก ภายใต้ปราสาทของแดรคูล่า ด็อกเตอร์วิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ นักวิทยาศาสตร์บ้าที่ขุดศพเจ็ดศพเพื่อนำมาสร้างเป็นอสูรกายในคฤหาสน์ของเขา เขาได้รับการสนับสนุนจากท่านเคานต์แดรคูล่า เพราะเขาเชื่อว่าแดรคูล่านั้นเชื่อในผลงานการสร้างสรรค์ของเขา แต่ทว่าเขาดันคิดผิด แดรคูล่าต้องการอสูรกายตนนั้นไปให้ชีวิตแก่ลูกๆของมันเท่านั้นเอง วิกเตอร์ถูกทรยศโดยคนรับใช้ และถูกสังหารโดยแดรคูล่าหลังจากหมดประโยชน์ และสิ้นใจตายภายใต้กองไฟบนกังหันลมขนาดมหึมาร่วมกับอสูรกายของมัน แฟรงเกนสไตน์ monster หรือปีศาจของแฟรงเกนสไตน์ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นโดยด็อกเตอร์วิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ผู้ล่วงลับ ถูกสร้างขึ้นเพื่อแผนการให้ชีวิตของแดรคูล่ากำเนิดขึ้นจากอวัยวะจากศพเจ็ดศพ และให้ชีวิตโดยการช็อตไฟฟ้า แต่แล้วเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวการสร้างอสูรกายวิปริตนี้ พวกเขาจึงแห่แหนกันมาเพื่อทำการจลาจล เพื่อหวังจะสังหารด็อกเตอร์สติเฟื่องและอสูรกายของมันให้สิ้นซาก สุดท้ายปีศาจของแฟรงเกนสไตน์ก็ได้หนีรอดไปได้ด้วยการช่วยเหลือของ Van Helsing แอนนา และคาร์ล ถึงแม้ว่ามันจะกำเนิดจากความชั่วร้ายและมีลักษณะที่น่ากลัว แต่ความชั่วร้ายก็ไม่ได้ครอบงำมัน อีกทั้งมันยังเชื่อในพระเจ้าและนับถือศาสนาคริสต์อีกด้วย ด็อกเตอร์เฮนรี่ แจ็คเคิล and มิสเตอร์ไฮ ด็อกเตอร์เฮนรี่ แจ็คเคิลนั้นคือนักวิทยาศาสตร์บ้าสติเฟื่องอีกหนึ่งรายที่ได้กลายร่างเป็นมิสเตอร์ไฮจากการทดลองและปรุงยาที่เขาสร้างขึ้น โดยในตอนที่เขายังเด็กเขาได้ไปตกหลุมรักกับราชินีวิกตอเรียนนางหนึ่ง และด้วยความรักและความบ้าขั้นสุด เขาได้ใช้เวลาหลายปีในการศึกษาศาสตร์ลึกลับ และในตอนนั้นวิกตอเรียนก็ได้โตและมีลูกไปหลายคนแล้ว เขาจึงได้ใช้เวทมนต์ที่ศึกษามาทั้งหมดนั้นเปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นมิสเตอร์ไฮและได้ทำการสังหารและฆาตกรรมผู้ชายไปทั้งหมด สิบสอง คน หญิง หก คน เด็ก สี่ คน แพะ สาม ตัว และสัตว์ปีกอีกเล้าใหญ่ รวมไปถึงวิกตอเรียนคนรักและลูกๆของเธอที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ ข่าวการฆ่าสุดโหดของมิสเตอร์ไฮนั้นแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว และเขาถูกขนานนามจากผู้คนว่าแจ็คเดอะริปเปอร์ ข่าวนี้มันได้ไปเข้าหูของ Van Helsing เข้า เขาจึงเดินทางมาจัดการกับมิสเตอร์ไฮที่ลอนดอน ก่อนที่ไฮนั้นจะทำการหลบหนีไปยังปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นสนามรบสุดท้ายก่อนที่เขาจะโดน Van Helsing ฆ่าตาย เจ้าชายวอลแคนและเจ้าหญิงแอนนาวาเรเรียส พี่ชายและน้องสาวแห่งตระกูลวาเรเรียส ตระกูลผู้ถูกสาป ทั้งคู่เป็นชาวทรานซิลเวเนียดั้งเดิมโดยแท้จริง เป็นทายาทของวาเรเรียส the Elder ลูกสาวของคิงบอริส วาเรเรียส ที่ได้หายสาบสูญไปจากการตามล่าแดร็กคูล่า ทั้งคู่เป็นสองคนสุดท้ายของตระกูลวาเลเรียส ที่กำลังพยายามกำจัดปีศาจร้ายชนิดต่างๆ ที่อยู่ภายใต้อาณัติของแดร็กคูล่าร่วมกับชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง ต้นตระกูลของพวกเขาถูกสาปว่าหากไม่สามารถกำจัดแดร็กคูล่าลงได้ พวกเขาทั้งหมดจะไม่มีวันได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์ จนสุดท้ายวอลแคนได้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าและตายลง หลงเหลือไว้แต่เพียงแอนนาที่ร่วมมือกับ Van Helsing และคาร์ลทำภารกิจพิชิตแดร็กคูล่าจนสำเร็จ ส่งผลให้ในตอนสุดท้ายตระกูลวาเลเรียสก็เป็นไทและขึ้นสู่สวงสวรรค์ทั้งหมด แวมไพร์เหล่าลูกสมุนผู้ภักดีของแดร็กคูล่า นับตั้งแต่ที่เขาแดร็กคูล่ากลายเป็นแวมไพร์ตัวแรกของโลก สิ่งแรกที่มันทำเลยคือเริ่มสะสมกองทัพแวมไพร์ และพวกมันก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากการกัดคอและดื่มเลือดของผู้คน และยังคอยช่วยแผนการยึดโลกของแดร็กคูล่ามาโดยตลอด จนกระทั่งทั่วทั้งดินแดนทรานซิลเวเนียนั้นต้องตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัว และในขณะที่แดร็กคูล่านั้นหลอก Van Helsing ให้มาที่งานเต้นรำในวังฤดูร้อน คาร์ลก็ได้ใช้อุปกรณ์พิเศษในการฆ่าเหล่าแวมไพร์ไปเกือบหมด และเมื่อ Van Helsing ฆ่าแดร็กคูล่าได้ในท้ายที่สุด เหล่าแวมไพร์ที่เกิดจากแดร็กคูล่านั้นก็ได้ตายลงทั้งหมดอีกด้วย มาริชกา หนึ่งในชายาผู้เลอโฉมของแดร็กคูล่า เธอคือเจ้าสาวที่สวยที่สุดของแดร็กคูล่า ในอดีตนั้นเธอเคยเป็นนักเต้นรำที่มีความสามารถและเลื่องชื่อในเรื่องของความเจ้าชู้และเจ้าเล่ห์เพทุบาย เธอเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการเล่นกับเหยื่ออันโอชะ ก่อนที่จะฆ่าและดื่มเลือดอย่างโหดเหี้ยม ด้วยเหตุนี้เองแดร็กคูล่าจึงชอบส่งเธอไปทำงานยากๆหลายต่อหลายครั้งในอดีตที่ผ่านมา เธอเป็นหญิงสาวที่งดงามและน่าสนใจ มีผิวขาวและผมสีบลอนด์ทอง ในดวงตามีสีน้ำตาลซึ่งแตกต่างจากเจ้าสาวอีกสองคน วิธีที่เธอแต่งตัวอาจบ่งบอกถึงชีวิตในวัยเด็กของเธอในฐานะของชาวยิปซี อีกหนึ่งคุณลักษณะที่ทำให้เธอแตกต่างจากเจ้าสาวคนอื่นๆ ก็คือเธอสวมเครื่องประดับทองจำนวนมาก สุดท้ายเธอสิ้นใจด้วยฝีมือของ Van Helsing เวโรนา ชายาที่มีอายุมากที่สุดในบรรดาเจ้าสาวสามคนของเคานต์แดร็กคูล่า ด้วยท่าทางที่สง่างามและการวางตัวที่ดีของเวโรนาจึงเป็นไปได้ว่าเธอนั้นอาจจะมาจากสายเลือดผู้สูงส่ง และด้วยความที่เวโรนานั้นมีอายุมากที่สุด วันหนึ่งพี่สาวคนโต เธอมักจะโดนแดร็กคูล่านั้นดุบ่อยๆ เพราะชอบออกคำสั่งต่างๆกับเจ้าสาวอีกสองคนด้วยสีหน้าคุกคาม เธอเป็นมเหสีที่ภักดีต่อตัวของเคานต์แดร็กคูล่ามาก ชอบทำให้เขาพอใจไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม แม้ว่าบางเรื่องเธอจะไม่เห็นด้วยกับเขา สิ่งเดียวที่เธอต้องการเลยก็คือให้ลูกๆของพวกเธอนั้นมีชีวิตขึ้นมาได้จากปีศาจของแฟรงเกนสไตน์ เธอต่อสู้มาหลายศตวรรษเพื่อกำจัดใครก็ตามที่คิดขวางทางสามีของเธอ และสุดท้ายเธอก็ตายลงด้วยอุบายของ Van Helsing เอเลนา ชายาน้องเล็กคนสุดท้องที่มีอายุน้อยที่สุด และยังเป็นคนที่เคารพสามีของเธอมากที่สุดอีกด้วย โดยเธอมักจะเรียกแดร็กคูล่าว่าเจ้านายไม่ก็ท่านลอร์ด เธอมักจะอิจฉามาริสกาและเวโรนาอยู่บ่อยครั้ง เพราะกลัวว่าทั้งสองนั้นจะแย่งชิงความรักของเธอกับเจ้านายไป นอกจากเธอจะเป็นเจ้าสาวที่อายุน้อยที่สุด อารีนานั้นยังเป็นปีศาจที่อันตรายที่สุดในทั้งหมดสามตนอีกด้วย เธอหลงใหลในการตามล่าและฆ่าแอนนาเป็นอย่างมาก เพื่อหวังจะปิดบัญชีตระกูลวาเลเรียสให้หมดสิ้นเสียที แต่สุดท้ายเธอก็ได้มาตายด้วยน้ำมือของแอนนาด้วยหมุดเงินแท้ของ Van Helsing เคานต์แดร็กคูล่า เคานต์วลาดิเรียส ดรากูเลีย เกิดในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เป็นบุตรชายของวาเลเรียส ดิเอลเดอร์ และในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง แดร็กคูล่านั้นถูกสังหารโดยหัตถ์ซ้ายของพระเจ้าในการทำสงครามตั้งแต่ครั้งโบราณ แต่วิญญาณของเขานั้นได้ทำสัญญากับซาตานสำหรับการมีชีวิตใหม่ ซึ่งซาตานก็เห็นด้วย แต่เขาก็ต้องรักษาชีวิตของตนด้วยการดื่มเลือดของผู้อื่น อัศวินวาเลเรียสนั้นรู้สึกละอายใจที่ให้กำเนิดปีศาจร้าย เขาจึงขับไล่แดร็กคูล่าไปยังปราสาทน้ำแข็งที่อยู่หลังประตูมิติไม่ให้สามารถกลับออกมาได้ แต่ซาตานก็ได้ให้ปีกแก่แดร็กคูล่าและกลายร่างเป็นเฮลบีสเพื่อให้เขาได้มีอิสระในการที่จะไปไหนมาไหนได้นั่นเอง จากนั้นอัศวินวาเลเรียสจึงได้เดินทางไปยังโรมเพื่อขออภัยโทษจากพระเจ้า และปฏิญาณตนว่าตระกูลของเขาจะไม่มีวันยอมขึ้นสวรรค์หากไม่สามารถกำจัดแดร็กคูล่าลงได้ ลูกหลานของวาเลเรียสไม่เคยทำภารกิจนี้สำเร็จเลยสักครั้ง และตกนรกหมกไหม้ตลอดมา แดร็กคูล่านั้นอาศัยอยู่ในปราสาทน้ำแข็งมาตลอด สี่ร้อยห้าสิบ ปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด แดร็กคูล่าได้ล่อลวงให้ด็อกเตอร์วิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าพระเจ้านั้นไม่ใช่ผู้เดียวที่สามารถสร้างชีวิตขึ้นมาได้ แผนการดำเนินไปจนใกล้จะสำเร็จ แต่ทว่าแดร็กคูล่านั้นก็สูญเสียปีศาจของแฟรงเกนสไตน์ไปก่อน เขาจึงจับบอริส วาเลเรียส ผู้เป็นพ่อของวอลเคียนและแอนนามาทำการทดลอง แต่ทว่าก็ล้มเหลว ก่อนที่เหตุการณ์ต่อไปจะเกิดขึ้นในหนัง เมื่อ สี่ร้อยห้าสิบ ปีก่อน เกรเบียล Van Helsing และเคานต์วลาดิเรียส ดรากูเลีย เคยเป็นทั้งเพื่อนสนิท และอัศวินร่วมรบกันในภาคี The Knight of the Holy Order ของวาติกัน ภาคีที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรบกับปีศาจ แต่ทว่าวลาดิเลียสนั้นกลับฝ่าฝืนหนึ่งในกฎสำคัญของภาคี นั่นก็คือเขามีความรัก เพราะสมาชิกทุกคนของ Holy Order จะต้องครองโสดตลอดไป และเมื่อภาคีรับรู้ข่าวนี้ พวกเขาจึงได้พยายามที่จะจับเธอ ส่งผลให้เธอคนนั้นถูกฆ่าตาย เมื่อวลาดิเลียสรู้เข้า เขาจึงโกรธและเต็มไปด้วยความโศกเศร้า หลังจากนั้นเขาจึงพยายามทำทุกวิถีทางรวมไปถึงการใช้มนต์ดำ เพื่อให้หญิงสาวผู้เป็นที่รักของเขานั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเมื่อภาคีรู้ พวกเขาจึงได้สั่งให้เกรเบียลไปหยุดยั้งวลาดิเลียสเพื่อนรักของเขา และเมื่อ Van Helsing พบกับแดรคูล่า การต่อสู้ของพวกเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้น และก็เป็น Van Helsing ที่สามารถเอาชนะมาได้ ก่อนที่จะสิ้นลม วลาดิเลียสได้ทำสัญญากับซาตานเพื่อให้เขาได้กลายเป็นแดรคูล่าในท้ายที่สุด เกรเบียล Van Helsing ชายหนุ่มนักล่าปีศาจผู้เงียบขรึมที่สูญเสียความทรงจำไปทั้งหมด เขาทำงานเป็นอัศวินนักล่าปีศาจในภาคี The Knights of the Holy Order ของวาติกัน เขาไม่รู้จักตัวเอง และพยายามต่อสู้กับปีศาจเพื่อค้นหาตัวเองมาโดยตลอด เกเบรียลนั้นเคยเป็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้าบนสวงสวรรค์ เขาเป็นที่รู้จักในนามมือซ้ายของพระเจ้า และทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารของท่าน เขาปรากฏตัวต่อศาสดาพยากรณ์มากมายเพื่อให้คำชี้แนะ อีกทั้งเขายังเป็นหนึ่งในสี่เทวทูตที่พระเจ้าส่งมาเพื่อส่งข่าวของท่านไปยังศาสดาพยากรณ์ต่างๆของท่านอีกด้วย และก็ยังเป็นทูตสวรรค์ที่ถูกส่งมาเพื่อทำลายล้างกรุงเยรูซาเล็ม ในบางช่วง เกรเบียนนั้นเดินทางลงมายังโลก และปลอมแปลงให้มีเนื้อหนังเหมือนมนุษย์ เขาได้ร่วมทำศึกสงครามครั้งใหญ่หลายต่อหลายครั้ง และในช่วงใกล้ทศวรรษที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ เขาอยู่ภายใต้การรับใช้ของ Knight of the Holy Order และได้พบกับเขาวลาดิเลียส ดากูเลีย ซึ่งเป็นหนึ่งในอัศวินของวาติกัน และได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุด อย่างไรก็ตามภายหลังทั้งสองก็ได้กลายเป็นศัตรูและต่อสู้กัน เกรเบียนได้สังหารแดรคูล่าในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง และสำหรับบาปในครั้งนี้ พระเจ้าก็ได้ลบความทรงจำของเกรเบียลทั้งหมด และทำให้สถานะของเขานั้นกลายเป็นเทวทูตตกสวรรค์ไปในที่สุด เกรเบียลใช้เวลากว่า สี่ร้อย ปี ท่องไปยังทั่วทุกมุมโลก จนสุดท้ายเขาถูกพบโดยวาติกัน และกลายมาเป็นอัศวินนักล่าปีศาจอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะได้พบกับแดรคูล่าอีกครั้งและจัดการฆ่ามันไปได้ในที่สุด และนี่ก็เป็นเรื่องราวและความเป็นมาของหัตถ์ซ้ายของพระเจ้า และเหล่าปีศาจผู้น่ากลัวที่ถือกำเนิดมาจากซาตาน สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวละครสยองสุดโหดของคุณ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่ม Subscribe ที่ด้านล่างขวาของคลิปไว้ด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เวลาเราอัพคลิปใหม่ ทุกคนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของตัวละครสยองสุดโหดกันนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Horror Document สารานุกรมของคนรักหนังสยองขวัญ